สวัสดีครับ วันนี้มาทำคลิปเรื่องฝาถังกระเช้าเล็ก ฝาถังตะเกียงกระเช้าเล็กเนี่ยนะครับ มันเป็นเกลียวละเอียด มันเป็นเกลียวละเอียดนะครับ โดยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นฝาถังเกลียวละเอียดที่มากับตัวมันสามารถขันเข้าปิดให้แน่นโดยไม่ให้ลมออกได้ คราวนี้เราจะมาคุยเรื่องเกลียวฝาถังเนี่ยนะครับ เมื่อพูดเรื่องเกลียวเนี่ยตะเกียตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย ตะเกียงอ่ะคือมันผลิตในหลายในหลายแห่งครับ ในยุโรปในเยอรมันในจีนอย่างเงี้ยครับ คือเกลียวเนี่ยถ้าฝาเนี่ยไม่ใช่ของมันตรงรุ่นเนี่ยมันจะมีกรณีที่ว่าเราหมุนเกลียวฝาถังแล้วเนี่ยพอพอมันจะแน่นแล้วเนี่ยครับ พอจะเริ่มแน่นแล้วเราหมุนต่ออย่างเงี้ยครับ เพื่อจะให้มันแน่นนะครับ แล้วเกลียวมันก็จะหลุดพั่วครับ นั่นแหละหมายถึงว่าเกลียวอ่ะมันคนละเบอร์กันนะครับ เขาเรียกว่ามันหลุดเกลียว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาการที่มันเกิดขึ้นแบบนี้มันจะทำให้หม้อเนี่ยเก็บลมไม่ได้ เราก็ต้องหาหาฝาถังนะครับที่มันที่มันเป็นเกลียวละเอียดนะครับเนี่ยครับมันจะมีแบบนี้ คือฝาถังมันมีหลายแบบนะครับ เกลียวของมันนะครับ เราต้องมีสำรองไว้ครับ เพื่อจะมามาปิดฝาถังเนี่ยครับให้ได้ เพราะตะเกียงเนี่ยเป็นตะเกียงระบบลมครับ เวลาจะเทสระบบเนี่ยต้องหาฝาถังที่มัน ที่มันเกลียวเข้าพอดีอะครับ มันถึงจะปิดได้ มันถึงจะปิดลมได้ ก็คือเอาง่ายๆว่าจะทำตะเกียงเนี่ย หรือจะฟื้นฟูหรือซ่อมหรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่เรียกกันเนี่ยครับ คือต้องมีเกลียวฝาถังครบชนิดนะครับ ถ้าเกิดว่าฝาที่มากับตัวแล้วมันไม่ใช่ของมันนะครับ เวลาเราหมุนแป้นบิดแล้วมันหลุดเกลียวครับพั่วอย่างเงี้ยครับ คือพูดง่ายๆว่ามันปิดปิดปิดลมไม่ได้อะครับ ตะเกียงระบบลมเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่สามารถทำให้ตะเกียงเก็บเก็บลมได้ตะเกียงลูกนั้นทิ้งไปเลยครับ กลายเป็นตะเกียงเสียไปเลย นี่ก็นี่ก็มาอ่ามาทำคลิปนะครับ มาแบ่งปันเพื่อนๆเหตุผล เพราะว่า หากจะจะซื้อตัวเทสมามันก็ราคาสูงนะครับ ราคาสูงมาก แต่ตัวเทสตะเกียงเนี่ยมันมีข้อดีนะครับ ที่มีเกรดเนี่ย ถ้าเกิดขันเข้าเสร็จปุ๊บเราปั๊มเนี่ย เราดูเกรดรู้เลยครับ ง่ายๆ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ทำแบบพื้นๆแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าจะบอกให้ฟังว่าอาการที่มันเกิดมันเป็นแบบนี้ด้วยความไม่รู้ของบางคนเนี่ย ก็คือตะเกียงลูกนั้นก็คือเอาไปใส่หลอดไฟห้อยเลยครับ เหตุผลเพราะว่าไอ้ฝาถังเนี่ย เกลียวมันไม่ตรงกับตัวหม้อครับ เวลาบิดแล้วมันหลุดเกลียวครับ มันเก็บลมไม่ได้ แล้วเวลาสูบลมลมไปไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่แหละครับเหตุผลสำคัญ อันนี้ผมในพูดในตะเกียงกระเช้าเล็กนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องในตะเกียงกระเช้าใหญ่อีกทีนึง เพราะว่าไม่อยากเอามารวมกันเดี๋ยวมั่วครับ พอมั่วแล้วทีนี้อะไรก็ไม่รู้ เอามารวมกันก็กลายเป็นว่า ตีรวมเหมาเข่งอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ อันนี้ผมพูดเฉพาะตะเกียงกระเช้าเล็ก ก็ จริงๆแล้วมันมาจากประสบการณ์ตรงนะครับ เหตุผลเพราะว่าตะเกียงผ่านมือเยอะ ซ่อมตะเกียง มาพอสมควรนะครับ แล้วมาเจอปัญหาเหล่านี้ก็เลยมาทำคลิป แจ้งคนที่ไม่รู้นะครับ ส่วนคนที่รู้ก็ผ่านๆไปครับ หาดูอย่างอื่น ที่มันเกิดประโยชน์ ส่วนที่ไม่เกิดประโยชน์ไม่ต้องดูครับ เนี่ยครับ เผื่อจะมีประโยชน์มั่งสำหรับคนที่ชอบตะเกียงเหมือนกัน สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิป จนจบ สวัสดีครับ